สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gor Or For ครับ ช่องที่สุ่มสกิน อาร์ วี และกิจกรรม อาร์ วี เดือดที่สุดในประเทศไทยแล้วนะครับผม โอเค มาวันนี้ต้อนรับเข้าสู่วันจันทร์นะ ผมก็เข้าออฟฟิศเลยนะ ยาวๆนะครับผมก็เลยต้องแบบว่ามารีวิวตอนดึกนิดนึงนะครับผมก็ขออภัยด้วยสำหรับใครที่รอนะครับผมแล้วก็วันนี้มีแค่กิจกรรมเดียวง่ายๆ สั้นๆกระชับกระชับครับ นั่นคือวงแหวนยอดนักรบ ยี่สิบห้า คูปองนะ ทำไมแบบตัวไอคอนมันเล็กๆนะครับผม ก็มีหลายสกินนะทุกคนมีตัว Florentino Atris ไหมนะ เออ Enzo Rui นะครับ แล้วก็สกินเล็กๆ จะจะเป็นเทลกับ Butterfly ตัวพูดพูดน้อยนะครับผม อ่ะ ตามนี้ แล้วก็วันนี้แพ็คคัมภีร์ไม่ประทับใจ Gor Or For เลยนะครับผม เพราะว่าลดแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เองนะลดน้อยไปนะครับผมแนะนำว่าซื้อแค่สิถ้าแบบร้อนๆอ่ะก็ซื้อ สี่สิบ นะครับผมไอ้สามสิบกับ ยี่สิบ ก็ก็แล้วแต่นะครับผมเออแล้วก็ผมก็ลืมรีวิวแพ็คแวนลดราคานะครับผมหินเนี่ยคือ ห้าสิบอ่าประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบห้าเหรียญนะ ก็จะใช้คูปองเดี๋ยวผมขึ้นให้ครับผมถ้าบวกจากสายตาคร่าวๆก็ประมาณ พันสี่ พันห้าร้อย คูปองอะไรอย่างงี้นะ เดี๋ยวผมขึ้นให้ว่าแพ็คเหมาแพ็คขั้นสูงเท่าไหร่นะครับผมสำหรับไอตัวหินขั้นพื้นฐานนะก็มันทุกคนไม่ได้ซื้อแบบเยอะไงโอเคแล้วสำหรับตัวหินขั้นสูงเนี่ยผมแนะนำถ้าใครไม่รีบนะซื้อแค่ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ กับ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยกำลังดีลด สามสิบ ก็รอๆได้อะใครไม่รีบก็ซื้อแค่ สี่สิบห้า กับ ห้าสิบ ช่วยประหยัดได้เยอะเหมือนกันนะครับผมอ่าวันนี้ผมก็รู้สึกว่าเรทมันไม่ดีไง เออ เนี่ยใช้ ยี่สิบแปด กับ สิบหก ผมไปส่องมาแล้วนะ เมื่อกี้ถามน้องๆใน Open Chat อ่า ใครที่อยากได้ข้อมูลอะไรแบบเกี่ยวกับเรื่องสกิน อาร์ วี อะไรเงี้ย เข้ากลุ่ม Open Chat ได้นะครับ ในนั้นมี member อยู่ประมาณ สองพัน คนนะ เออ ก็แลกเปลี่ยนพูดคุยได้ครับ กดมีไม่มีไม่เยอะหรอก คือห้ามขายของ แล้วก็อย่าทำตัวเป็นแบบสแกมเมอร์ ชวนทำงงทำงานอะไรอย่างงี้นะครับผม เออ ก็พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราคาสกินอะไรอย่างงี้นะโอเค มา วันนี้ก็จะสุ่มจนได้ Enzo นะครับผม ซึ่ง ไอ ดี เนี้ยมันแบบคัมภีร์เหลือเบะบะมากนะครับ ไปเลย สองเจ็ดสาม จะเหลือเท่าไหร่นะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่สนใจเติมเกมนะ ก็แวะเวียนมาร้าน Gor Or For ได้เลยครับ โอ้โห สงสัย สองร้อยเจ็ดสิบ ผมจะเหลือไหมเนี่ย ฮะเพื่อน จะไหวไหมเนี่ย แล้ววันนี้คือไอตัวคาปูหมด หมดวันนี้พอดีเลยนะโอเค อ่ะ รอบนี้ออกดี รอบที่แล้วออกไม่ดีเท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้ ไป อือหือ ระหว่างที่เพื่อนๆดูคลิปผมก็อาจจะไลฟ์อยู่นะสำหรับใครที่แบบว่า อ่าอยากลอง skin อะไรของ Rov ก็มาจอยกันในไลฟ์ได้นะครับผมก็จะมีหลายๆ skin ให้ยืมนะแล้วแต่ผมไลฟ์ ไอ ดี ไหนถ้าไลฟ์ใน ไอ ดี หลักก็มีทุก skin ของเกมครับ โอเคไปเรื่อยๆนะแต่ถ้าแบบไลฟ์ใน ไอ ดี ลองๆหน่อยก็ มีสักเก้าร้อยสามสิบอะไรอย่างเงี้ยนะเออก็ก็พอมีอ่ะพอมีให้ยืมเยอะอยู่ โอเค อืมหายไปเท่าไหร่อ่ะน่าจะร้อยห้าสิบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับผม โอเคได้ยี่สิบแปดโทเค็นพอดีพอดิบพอดีเลยนะครับขอไปดูลืมผมลืมดูไอตัวกิจกรรมเช็คชื่อนิดนึงนะ เอ่อโอ้โหไม่มีเลยไม่มีโทเค็นตรงนี้เลยนะครับผม อ่าแล้วก็เพราะฉะนั้น สรุปอีกทีหนึ่งว่าผมอะ ใช้ไปคือหนึ่งร้อยห้าสิบ คัมภีร์นะ ก็กี่ครั้งอ่ะยี่สิบประมาณสามสิบครั้งก็คือ ไม่ถึงหนึ่งนะเออผมก็รู้สึกว่ามันแอบแพงเหมือนกันนะครับสำหรับสกินหนึ่งนะ เออแล้วก็เดี๋ยวผมขึ้นให้ราคาที่แบบว่า ไม่มีโทเค็นเลยอะแล้วแบบซื้อ ซื้อโทเค็นอันเนี้ยเออนะครับมัน เท่าไหร่วะห้าสิบบวกสามสิบบวกสี่สิบ ยังไม่ คือซื้อแพ็ครถอะยังไม่ได้ skin ยี่สิบแปดโทเค็นเลยนะแต่ผมขึ้นให้จะได้ไม่งงนะครับผมขอแรกเลย Enzo Cabal Feature นะครับผม
I come with the wind and flame.
โอเค อ่ะ ตามนั้นเลยทุกคนโอเควันนี้ก็หมดนะครับสำหรับกิจกรรมที่ช่อง Gor Or For พรุ่งนี้ผมเข้าใจว่าจะเป็น ไม่จำไม่ได้เลยอ่ะเหมือนจะเป็นกล่อง limited เขียวแต่ว่าถ้าเกลือสองกล่องก็แลกกล่อง limited ส้มนะเออแล้วฝากนิดนึงครับกิจกรรมนี้จะอยู่ถึงวันที่สิบเจ็ดนะไอตัวพอใจจ่ายเลยเนี่ยซึ่ง มันดีมากมันดีแบบดีเวอร์เวอร์เลยนะครับผมก็ใครที่ยังไม่โดน skin ไหนนะก็โดนเมื่อเช้าผมแบบ คือผมรอโตโร่มันตั้งหลายวันแล้วเมื่อเช้าตื่นมาหกโมงอ่ะรอกดก็ไม่ไม่มีใครแย่งนะครับผมก็ชิวๆไปสามร้อยนิดๆนะครับผม ตามนั้นเลยตอนนี้ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนแย่งนะครับผมก็มาโดนกันได้แล้วก็เดี๋ยวผมขอรีวิวนิดนึงว่า ช่วงนี้มันมีอะไรกำลังจะออกมั่งแล้วนะครับผมอืมเอลสูนี่ก็สวยนะ แต่เสียงภาคอาจจะยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ลอเรียวหมดวันที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผม เทลหมดวันที่ยี่สิบหกซึ่งผมรู้สึกว่าเทลมันแอบแพงแล้วก็เอฟเฟกต์มันค่อนข้างจืดนะ โอเคตามนั้นเลยเหลือเทลเหลือลอเรียวนะครับผม แล้วก็เอลสุใหม่ไม่พอใจจ่ายเลยแล้วก็คีล่าสวยมากคีล่าน้องเยี่ยนเยี่ยนนี่คือสุดนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมสำหรับวันนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับผมบ๊ายบาย หมา